นี่แหละนี่คือโต้แมงแข้งเนาะ มันสิอยู่ไปน้ำอ่าน้ำเครือนี่แหละน้ำลามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ยุ่มยุ่ม
อืม
ยุ่มเนาะเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่ายุ่ม
อู้เหี่ยว
โอ้โหมาสิกันเออโอ้ไปเบิด ได้บ่สิบโต มามาใส่ใส่ นี่พี่น้อง
พักผ่อนอยู่เช้าเมื่อยอยู่โฮมพี่น้องโฮมให้ให้ย้อนเนาะเขาเอิ้น ให้อ่า เขาเอิ้นว่าหากบ่ดีหรืออิหยังวะ มันปงออกมานะพี่น้องมันบ่ได้แม่นปงในลงขี้ดินดอกมันปงอยู่เทิงนี่แหละ
สบายดีพี่น้องกับทักทายสบายดีเน้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ คำแสง บ้านนากับ เบิร์ดคือเก่าเบิร์ดสายกิน <laughs> สายชิว มื้อนี้ก็คือเฮาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะเฮาสิพากันนั่นไป ล่าแมลง อ่าเขาเอิ้นว่าแมลงหยังวะ แมลงใบไม้เหลืองเนาะอ่านบ้าน Khamseng ก็คืออัน แมงแข้งอัน แมงแข้งอันเครือหยังวะ
ส่ง
เครือประสงค์เนาะ มันอยู่ตามเครือพี่น้องเครือประสงค์เนาะเครือที่เป็นย่างอะไรพี่น้องเฮาสิไปล่าเอา มันมีรสชาติดีพี่น้องมีรสชาติแซ่บ ดีหอมพี่น้อง บางคนก็เขา จะคิ้วๆเนาะแต่ว่าเฮาอันจังซี่พี่น้อง เฮาก็กำลังสิเดินทางเข้าป่าเนาะเพราะว่าไปหาล่าเนาะมันอยู่แถวป่าเนาะมันอยู่ตามเครือประสงค์นั่นแหละพี่น้อง เครืออัน มันถ้าถ้าเครือใดมีใบเหลืองๆแม่นมีพี่น้องเพราะว่ามันอ่ามันอยู่เครือมันอยู่กกใดเครือใดแม่นมันสิเหี่ยวใส่เนาะเหี่ยวแล้วมันเช็ดให้ใบเหลืองๆพี่น้อง เฮาก็สิซ่อมเบิ่งเนาะ อ่าเครือใดใบใบเหลืองแม่นเฮาอ่า ฮุบพี่น้อง เป็นแมงแข้งเนาะแมงแข้งอ่ะ ที่มีรสชาติดีพี่น้องรสชาติเอ่อสุดยอดเลยแหละพี่น้อง Khamseng ก็มักเนาะกินกับข้าวก็ได้เพราะว่ากิน ใส่น้ำมันนิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องมันก็โอ้โคตรอร่อยเลยเนาะ อ่ากับเฒ่าแม่เนาะเฒ่าแม่อยู่เฮือนเพิ่น มักแห้งพี่น้องคันมันแมงแข้งอันนี้แหละแข้งประสงค์นี่แหละมักแห้งเนาะ มันสิอยู่ คันเราได้ออกไปป่าเนาะเราก็สิ ไปเลาะเอ่อ กำ กำเอาเนาะกำเอาแล้วก็ยุ่มเอาใส่อันนี้มานิดๆหน่อยๆแหละพี่น้องเรามักเนาะเรามาขัวกินกับข้าวพี่น้อง Khamseng ก็มักพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้ไปล่าให้เบิ่งพี่น้องว่ามันอยู่จังไดเนาะ นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องตอนนี้ก็ประมาณ แปดเก้าโมงเนาะแปดเก้าโมงเช้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิได้หรือบ่เนาะ พอแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาพอแล้วเนาะ นี่แหละพี่น้องใบ เดี๋ยวสิบอกเนาะ นี่ นี่ละเครือนี่เลยพี่น้อง เกิดเนาะเครือประสงค์เนาะนี่นี่อันนี้ใบเหลืองๆพี่น้อง เดตัวแมงแข้งเนาะ มันอาจสิบ่เห็นเนาะเดี๋ยว Khamseng อ่าจับให้เบิ่งว่าพี่เบิด แล้วก็กกนั่นก็มีพี่น้องหั่นเด้ เดี๋ยวมาเบิ่งกกนี่ก่อนเนาะว่ามันเป็นจังได เดี๋ยวฉันสวยก่อน
เพื่อสิได้
มันหายากพี่น้องหายากเนาะแมงแข้งนี่หายากพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มัน ช่วงนี้ละช่วงแมงแข้งเป็นเนาะแต่ว่ามันหายากมันไก่สิสูญพันธุ์ไก่สิดับ
โอ้โหไปเมิดไปเมิดเอาทุกอย่าง
ผิดพลาด ผิดพลาดเนาะนี่นี่ใช้เบิ่งตัวตัวแมงแข้ง นี่พี่น้อง นี่ก็คือตัวแมงแข้งเนาะ นี่ แต่ว่าบางยามันอ่ามันตกไปเบิดเนาะบินไปเบิดเพราะว่าเฮา เฮาอ่าเห็ดกกมันหักเนาะมันก็ตื่นมันก็บินไป เดี๋ยวเฮาหาให้หลายๆมื้อนี่ มากกนี่มากกนี่ กกนี่ก็สิหักคือกันบ่
ตัดคือเอาก่อน
ฮะ
ตัดกองลงพุ่นเลยกองลงทั้งหมด ไปเมิดประจักษ์ติง เศษสมัดโอ้ยเมิด
โอ้ไปเบิด
ปีมันถือมันถืองานตัวพี่ปีใบ
มันอยู่สูงพี่น้อง เดี๋ยวหากกไม้นะหากกไม้หน่อยให้เบิ่งกันชัดๆแจ้งๆเลยพี่น้องไป หากกไม้เพราะว่า เฮาบ่ได้เตรียมอุปกรณ์มาครบนะ ถ้าสิมาเอามันแท้ๆเฮาต้องอ่า มีกระถุงเนาะ กระถุงมีบ่วงแล้วก็แหย่เอาเนาะแล้วมันสิคุลงใส่กระถุง เด้พี่น้องใบเหลืองอีกแล้ว พี่มาพี่ ใบเหลืองใบเหลือง นี่หันดิ มีมีพี่น้องมี มีอยู่เดี๋ยวอยู่เทิง อยู่เทิงบนใบ บนก็ใบเหลืองพอดีพอดี ก็น่ะก็ใบเหลือง
ก็ไล่กันนะ
ใส่กระเป๋าจะโทรศัพท์ เดี๋ยวสิ ขึ้น ให้ให้เบิร์ดขึ้นอ่าไปยมเบิ่งเนาะว่ามันสิ แตกไปคือ Khamseng ยมหรือบ่
ขนาดนี้ฮักเลย
เดี๋ยวเราล่าวันนี้ล่าให้ได้หลายๆพี่น้องแล้วมาเบิ่งน้ำกันเนาะ เออขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่นี่นี่โต๊ะต่ำๆนี่ เฮ้ยพี่น้อง ใส่เบิ่งแบบชัดๆแจ้งๆเลยเนาะ นี่มันสิอยู่แบบนี้พี่น้อง นี่มันสิอยู่แบบนี้ นี่แหละก็คือโตแมงแข้งแล้วพี่น้อง นี่ มันสิอยู่ตาม อยู่ฮะ หักแล้วบ่ลงมาแล้วบ่ นี่พี่น้องค่อยๆค่อยๆนี่มันก็สิตื่นพี่น้องมันตื่นแล้วเนาะมันก็สิแตกไปไปมันเนาะ มันก็สิได้บ่หลายปานใด มันมันอันนั้นบ่จับๆนี่ หาโฮมๆกัน มามา มายมตัวนี้ มายมตัวนี้ นี่พี่น้อง นี่แหละนี่คือโต้แมงแข้งเนาะ มันสิอยู่ไปน้ำอะไรน้ำเครือนี่แหละน้ำลามเลย เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ยุมยุม ยุมเนาะเขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่ายุม
อุ้ยเหี่ยว
โอ้โหมาสิกันเออโอ้ไปเบิด ได้บ่สิบโต มามาใส่ใส่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปโฮมกันหลายๆพี่น้อง เบิ่งต้นนี้นำ ต้นนี้ก็เห็นใบสีเหลืองๆอยู่ มันก็พอมีอยู่ดอกพี่น้องแต่มันก็สิบ่ นี่เด้เด้เด้อยู่ตามอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวมาในเงาฮะ ข้างกอ เห็นบ่เห็นว่าบ่เห็น เห็นลายอยู่พี่น้องมันกา
มีต้องจุ่มนะ
เออที่บ่หบเลย
โอ้คุณต้องเบื่อเงินหรือบ่เออเอาบุตรีเอา
เอามาช่อง โอ้โหไปหมดเลย
บ่เพิ่ง
เข้าใกล้ๆตี
รถมาตำ
หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่เห็นลายอยู่ เพราะว่ามันอยู่น้ำเครือนี่
มือนี่
เขาเอาทุกปีพี่น้องตกยามนี้แล้วเขาเอาทุกปีเนาะ นี่ แต่ประมาณสี่สิบห้าสิบโตเนาะพี่น้อง ไป รอต่อพี่น้อง ของโปรดเลยพี่น้องของโปรดของมัก
กลับมาแล้วพี่น้องหิว หิวน้ำเนาะบ่ได้ถือน้ำไปพี่น้อง กลับมาแล้วเนาะก็ได้พอได้ครัวอยู่ เดี๋ยวสิขัวเนาะเพราะว่าแมงแข้งโซนนี้มันหายากพี่น้อง เขาสิหาอัน เขาก็เลาะบางยานนี่เป็นกิโลพุ่นเนาะ เอากับร้านนี่เลย หิวน้ำพี่น้อง หิวน้ำเมื่อยกลับมากินน้ำเนาะ
ดูเลย
มันเอ่อมันบ่ค่อยมีมันหายากเลยพี่น้อง
อึด
มันอยากเออชน น้ำนี่เนาะ เริ่มยาวเลยพี่น้องเห็นบ่ กกอ่ากกให้กกให้ย้อนเขิน หากมันบ่หรือว่าแม่ยังมันวะ
ใหญ่ให้ เลือกมัน อย่างนี้
พอดีแหละเฮา ได้ลูกต่อเมื่อคืนนี่แหละตามคลิปคลิปที่แล้วเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้มาเฮากินกินบ่เบิดพี่น้องสองคนเนาะ ยังขัวไว้น้ำแกงไว้น้ำเนาะมีแกงน้ำได้ลูกต่อ เฮาก็สิเฮ็ดกินเพี้ยนเนาะมีขัวอัน ขัวนี่แหละแมงแข้งเนาะแมงแข้งที่ไปหาเดี๋ยวนี้แหละแล้วก็ ขัวลูกต่อเนาะแล้วก็แกงลูกต่อพี่น้องกินเพี้ยนเนาะ กลับมาเนาะกินน้ำพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปกินน้ำเนาะตอนนี้ก็ พักผ่อนอยู่เช้าเมื่อยอยู่โฮมพี่น้องโฮมให้ให้ย้อนเนาะเขิน ให้อ่า เขาเอิ้นว่าหากบ่ดีหรืออิหยังวะ มันปงออกมานะพี่น้องมันบ่ได้แม่นปงในลงขี้ดินหรอกมันปงอยู่เทิงนี่แหละ นี่ วังหันนะเขาต้องการได้พี่น้อง ก่อนประมาณ สามสี่ ปีหลังเนาะ เขาต้องการเนาะเขาติดต่อมาเนาะเขาว่าอยากได้เนาะ เพราะว่ามีราคาแพงเนาะพี่น้อง ราคาสูงเนาะ คงให้อ่ะมีมีพระมีอะไร มีหากย้อนนั่นนี่นะเขาให้ราคาสูงเนาะ แล้วก็มิดไปเลยเนาะพี่น้อง อืม พี่เพิ่นใหญ่มาอยู่พี่เด้อแม่ง แมลงปีแข้งกัน
ก็มันไปโกหัว
เอาตัวนี้ว่าไปขัว แมลงปีกแข็ง อยู่
มันนั่งได้หมดเลย
อยู่ใกล้เที่ยงนี่แหละ
เอาได้จะได้ มาลงมันลงดินแล้วมันนั่งนั่นนั่งที่ตัก แดงอ่ะ
โอ้เมื่อยพี่น้องมันแดดเนาะ อ้าว อันนี้เนี่ยได้อันนี้บ่ เกิดอยู่ใน เครือ เครือนี่ก็ให้ เครืออะไรวะเกิด ตัวคมๆอ่ะ
แม่นคือผม ผมเกิดตอนตักกินน้ำ
เออ เอออันนี้คือหุ้นเนาะ
ดู
ไปพี่น้องขึ้นไปเที่ยงเนาะ ขึ้นไปเที่ยงตอนนี้ก็หิวน้ำแห้งเนาะขึ้นไปกินน้ำโอ้หน้าเขาพี่น้อง เขียวงามดีเนาะปีนี้เนาะปีนี้อ่าฝนผ่ามันดี มันก็เฮ็ดให้เขียวงามดีเนาะ ฝนตกดีพี่น้อง ออกเป็นห่วงเลย คิดฮอดน้องรัดพี่น้อง คิดฮอด คิดฮอดสาว พี่น้องเนาะเคยเคยมาเล่นอยู่นี่แหละเคยมาหากินเคยมา เล่นมากินมาถ่ายคลิปอยู่นอกกันนี่นี่เนาะก็คิดฮอดพี่น้อง ไป กินน้ำเย็นๆนี่ลูกต่อพี่น้อง กินน้ำเย็นๆ หมดหมด หมดมันมาอัน มาต้อมมัน
ลูกน้อยมัน
ลูกต่อเนาะลูกน้อยๆที่มันยังน้อยๆมีติดห้างเนาะเราบ่ได้เอาบอกเบิด เราเอาแต่ตัวใหญ่ๆมันออก มันก็เลยมาต้อมเนาะ ฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวลงดินกลางเนาะ พออยู่เทิงเฮือนนี่มันฮ้อนมันไก่สังกะสีเด้ เดี๋ยวลงไปดินกลางพี่น้อง อ่าพี่น้องนั่งเช้าเมื่อยเนาะนั่งพักผ่อนอยู่กลางเนาะ บรรยากาศดีพี่น้อง ปลาเขาเขียว นี่ก็คือเขาบ่ได้อันนั้นดอกพี่น้องเขาอัน สิว่าก็เขามันตกเหียไปแหละพี่น้องบ่แม่นเฮา เฮาบ่ได้ดำพี่น้อง นี่ก็คือเขาแบบ เขามันตกอยู่แต่มันตกหล่นจากมือจากตีนเฮาแหละมันคุไปเนาะ มันบ่ได้ เฮาบ่ได้ตั้งใจดำหั้นนะ ก็เลยนี่แหละเกิดแล้วก็มันเกิดก้อนแหละมันก็มาก็เลยพี่น้องออกห่วงแล้วเนาะเป็นห่วงเขาหมดเลย แต่ว่าอยู่หน้าเฮาแท้ๆบ่ทันได้ออกพี่น้องยังอันนั้นอยู่ ยังเป็น ยังม่านอยู่เขาม่านพี่น้อง พอน้ำแดงกับเขาม่านเนาะมันกำลังกลมๆ หน้าทงนี่กำลังอะนะเพราะว่าหน้าทงนั้นหันเป็นห่วงหมดแล้วพี่น้องแต่ว่ายังยังบ่ทันได้สุก แล้วเกี่ยวอยู่อ่าหน้าเอื่อยก่อนเนาะอาจังสิได้มาเกี่ยวอยู่พี่เนาะ เอาน้องรัดพุ่นแหละมาเกี่ยวนำพี่น้องคิดฮอด บ่แล้วก็คิดฮอดพี่น้องคิดฮอดน้องรัดเพิ่น อยากให้เพิ่นมาเนาะโควิดนี่แหละโควิดได้ยินในข่าวว่าทางปากเซเนาะทางปากเซนี่โควิด โควิดระบาดพี่น้องใครแต่ Khamseng มาวิดก่อนเนาะ ทางปากเซเขาว่ามีคนติดหลาย นำเขาไปกักโต ติดอยู่ชุมชนนี่แหละ แล้วก็นำเขาไปกักโตหลายเนาะ ว่าใช้น้องรัดเพิ่นนะติดรถ อ่าหมู่เพิ่นมาเนาะหมู่เพิ่นน่ะสิมาอยู่แถว สิมาเอาเครื่องอยู่แถวเรางามพี่น้องเอ่อเพิ่นว่าสิให้ Khamseng ไปลัดเอาเนาะ ถ้าเบิ่งเนาะว่ามื้อใดเนาะเฮาก็เฮาก็สิไปลัดเอาหั้นล่ะพี่น้องคิดฮอด มาหาเลาะถ่ายคลิปอยู่ไร่อยู่นาเนี่ยให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ คิดฮอดพี่น้อง คนเคยอยู่นำกันเคยนอนหยอกกัน <laughs> หัวยังคิดฮอดพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องบรรยากาศดี ฟังเพลง เอา ไพ่เฮาก็เบิดเนาะ เฮาอยากได้อัน อยากได้ไพ่อยู่พี่น้อง ไผเบิ่งไผเห็นกะ ซอย Khamseng นี่เด้อพี่น้อง Khamseng อยากได้อันไพ่โซลาร์เซลล์เนาะไพ่แผ่นเก็บแสงอันนี้พี่น้อง กับบ่หลายดอกแผ่นหนึ่งกับประมาณนั้น เขาซื้อกันเท่าไหร่วะ แผ่นล้านปลายก็มีเนาะพี่น้องประมาณห้าพันนี่แหละ มีอะไรประมาณนี้เนาะ สิมาติดใส่อยู่หน้าเนาะเพราะว่าบ่มีไฟอยากสากแบตอยาก เล่นโทรศัพท์ก็บ่มีพี่น้อง แต่มีไพ่ก็คือสิดี นี่ก็บ่มีเนาะ อยากได้หลายอย่างอยู่พี่น้องโอ้จะสิเฮ็ดหยังเนาะ เขาแซงก็สั่งอันเครื่องมาพี่น้อง สิเว้าสู่ฟังเนาะเขาแซงก็สั่งเครื่องอัน สิเฮ็ดอ่า เพลงเนาะพี่น้องความแรกก็สิเฮ็ดเพลงเนาะ Khamseng ก็มักเนาะมักอัน มักของเพลงมักเฮ็ดดนตรีเนาะ Khamseng ก็ได้อันได้คอมเนาะได้อันโน้ตบุ๊กจากอ่าพระอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้แหละตามตามที่ได้เบิ่งกันเนาะ ส่งมาให้ก็ได้โน้ตบุ๊กเนาะแล้วก็ Khamseng สั่งอัน สุดสุดไม้เนาะสุดอ่าไม้อัดเพลงเนาะเฮ็ดบีทเฮ็ดหยังอัดเพลงมาเรียบร้อยเบิดแล้วพี่น้อง ยังแต่ ได้ครบหมดแล้วพี่น้องมีแต่เฮ็ดบีทออกมาแล้วก็ฮ้องเพลงหรือว่าปล่อยเพลงเนาะแต่เฮาบ่มีห้องพี่น้อง Khamseng อยากได้ห้องเนาะ ก็คืออยากได้อันแผ่นแผ่นเรียบหยังวะเขาเอิ้นแผ่นที่ติดเก็บเสียงหั้นนะ นี่แหละ Khamseng อยากขอความช่วยเหลืออยู่บ่อนนี้เนาะก็คืออยากได้อันแผ่นเรียบมาเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าแผ่นเท่าใดเนาะเพิ่นขายกันเนาะก็คือสิบ่แพงปานใดดอกเนาะ อยากได้ประมาณห้าหกแผ่นพี่น้องมาเฮ็ดอัดห้องเนาะเพราะว่า อ่าเฮือน Khamseng มันมีมันเป็นห้องยาวเลยเนาะเฮาก็สิอัดคันเอาเป็นห้องหนึงเนาะเป็นห้องอ่าห้องอัดเพลงอะนะ ห้องเป็นห้องของ Khamseng อัดเพลงอะไรพี่น้อง พร้อมแล้วก็สตูดิโอ เป็นห้องอัดเนาะห้องอัดห้องเก็บเสียงนั่นแหละเฮาสิอัดเพลงเฮาก็ต้องเฮ็ดห้องเก็บเสียงครั้งนี้เนาะ ครบหมดแล้วพี่น้องยังยังแต่ห้องอย่างเดียวแหละอยากได้อันแผ่นแผ่นอันนั้นมาอัดนั่นแหละ ขอความช่วยเหลืออย่างเดียวแล้วพี่น้อง สั่งมาเบิดแล้วเนาะ มักพี่น้องมักมักถ่ายอันนี่แหละมักถ่ายวิดีโอเนาะถ่ายคลิปถ่าย พวกเพลงพวก music พวกอันทุกอย่างเลยพี่น้องเกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับอัน YouTube นี่แหละเฮ็ดเกี่ยวกับลง YouTube นี่แหละเฮามักเนาะพี่น้อง มัก มักทุกอย่างแหละเกี่ยวกับ อ่า production พี่น้อง หน้าเขาพี่น้องเอ้ย เขียว เห็นหน้าเขาแล้วก็คิดฮอดน้องเพิ่นเนาะอะไรพี่น้องก็บ่มีหยังหลายเนาะเฮาก็สิได้มาอำลาเนาะพาจาก ก็ฝากท่านผู้ชมมาแหละกดไลค์กดแชร์นำเป็นกำลังใจให้กับแสงเนาะ ไผมีก็ช่วยๆกันแน่พี่น้อง อยากความฝัน Khamseng นั่นแหละอยากเป็น อยากมีเพลงเนาะอยากมีเพลงจักเพลงหนึ่งสองเพลงเนาะเป็นของตัวเองพี่น้อง ก็บ่ว่าดอกสิมียอดวิวเนาะแต่ก็อยากอยากเฮ็ดลงอะนะอยากลองเบิ่งพี่น้องเนาะ บ่ลองก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็อยากลองเบิ่งเนาะอยากเฮ็ดเพลงอยากเฮ็ดเป็นอยากมีเพลงเป็นของตัวเองอะนะ แต่ง Khamseng ก็มีอยู่อ่าร้านเพิ่นแต่งให้เนาะเพลงก็ สองสาม เพลงนั่นแหละ เฮาก็สิเอาลงเบิ่งเนาะจักเพลงสองเพลงเนาะ สิฮ้องกับน้องรัฐเพิ่นเนาะ ฮ้องเพลงคู่พี่น้องลองเบิ่งเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละความมักเนาะเฮ็ดจะได้ได้เนาะ ความสุขของเฮาเนาะเฮ็ดเฮ็ดไปตามนั่นแหละเฮาเฮ็ดแล้วมีความสุขเฮาก็เฮ็ดเนาะ เอาแหละพี่น้องก็แสดงอำลาพาจากอยู่วันนี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊าย